สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่อู่หรรษารถหกล้อดำสวยค่ะ วันนี้นะคะพามาเช็คความพร้อมของคันนี้ค่ะ เตรียมพร้อมลูกค้าเดินทางมารับกลับไปใช้งานไปไว้ดูแลค่ะ คันนี้เป็นหัวเมก้าแคปนะคะ แปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์ค่ะ เครื่องคู่ตัวคันนี้เป็นเครื่อง JO7E นะคะ 210 แรงม้า เทอร์โบ common rail นั่นเองค่ะ สีตัวรถคันนี้นะคะจะเป็นสีบรอนซ์กากเพชรนะคะ ตัวกากเพชรจะเป็นกากเพชรสีรุ้ง7สีนั่นเอง ตัวจริงวิ้งวับระยิบระยับทั้งคันนะคะ สวยมากๆเนาะ ตัวนี้เป็นฟิล์มประหลอดนะคะ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์ค่ะลูกค้า จะเป็นกากเพชรทั้งลำนะคะ พาดูงานข้างๆก็แต่งสวยจัดเต็มตามความใช้งานของลูกค้าเป็นราวไฟ2ชั้นเนาะ ขากระจกจอจานแปลงหน้ากันชนย้ำหมุดบังฝุ่นหน้าตามภาพค่ะ เป็นเมกาหัวแคป สเปคกระบะคันนี้จะยาวที่3เมตร80เซนนะคะ ความยาวเป็นระแนง3ไม้เสาสูงอยู่ที่85ค่ะ ลายคันนี้จะเน้นเป็นเขียวขาวชมพูดำแล้วก็บอลนะคะ ตามภาพ ยาง 825 ขอบ 16 ค่ะ เป็นยางผ้าใบนะคะ ลูกค้า เปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าใหม่ทั้ง 6 เส้นเรียบร้อยค่ะ สีบอลกากเพชรนะคะ สวยมากๆ เดี๋ยวพาดูงานภายในกันค่ะ ภายในคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะดำด้ายดำแล้วก็ขอบแดงตามภาพนะคะ งานภายในนะคะเนียบๆคลีนๆประมาณนี้ล้างทำความสะอาดให้ลูกค้านะคะ ลงแว็กใหม่เรียบร้อยทั้งคันก็จะสะอาดประมาณนี้นะคะ เป็นหัวแคปค่ะ สะอาดเหมือนรถใหม่เลย สำหรับคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจค่ะ เป็นเมก้าแคป JO7E นะคะ 210 แรงม้า 5 สูบ common rail เทอร์โบค่ะ จบพร้อมใช้งานคันนี้อยู่ที่ 780,000 บาทนะคะ ลูกค้า ถ้าท่านไหนมองหาตามหาอยู่นะคะ มาดูได้ มีพร้อมใช้งานก็มี หรือว่าเป็นหัวลากคาซีก็มีมากมายหลายคันนะคะ แวะมาดูผลงานตัวจริงไม่ว่าจะเป็นเสร็จหรือว่านานนำเข้าหัวคาซีค่ะ ลูกค้าแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้มีหลากหลายคันหลากหลายรุ่น ให้เลือกจับจองไปไว้ใช้งานค่ะ ส่วนงานเชื่อมก็จะเป็น CO2 โชว์ตะเข็บทั้งคันประมาณนี้นะคะ งานสวยๆเลย งานฝาท้ายเป็นทรงปากนกแก้วงับข้างหูช้างคู่ดันท้ายนะคะ ลูกค้า กันหงายค่ะ ใส่ให้ลูกค้าทุกคัน ตะขอหน้าหลังลากจูงค่ะ ไฟส่องป้ายติดให้เต็มระบบทุกคันนะคะ แถมพร้อมใช้งาน ตัวนี้เป็นสเปคความยาว3เมตร80นะคะ ระแนง3ไม้นั่นเอง สีสวยลายสวยเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวดูข้างๆกันเนาะ 3เมตร80นะคะ คันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆจาก จังหวัดมหาสารคามนะคะ แล้วก็เอาไปใช้งานที่กรุงเทพมหานครนะคะ ได้มาจับจองเนาะ ก็โอนจองตั้งแต่ยังไม่เห็นตัวรถค่ะ แล้วค่อยมาเลือกที่อู่เนาะ มั่นใจในผลงานของอู่มากๆเลยเนาะ ก็โอนจับจองแล้วก็มาเลือกรถทีหลังนะคะสำหรับคันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ ที่ไว้วางใจผลงานของอู่หรรษาให้เราได้ยินดีบริการดูแลรับกลับไปไว้ใช้งานทุกขั้นตอนเนาะ สำหรับท่านไหนที่มองหานะคะ อยากรับไปไว้ใช้งานสักคันนะคะ อู่หรรษายินดีต้อนรับค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ความยาวเท่าไหร่เครื่องตัวไหนนะคะ ลูกค้าสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นฮีโน่ อีซูซุแล้วก็มิตซูนะคะ ชอบเครื่องตัวไหนสอบถามเพิ่มเติมถามราคาได้ แต่งมากแต่งน้อยคุยกันได้ค่ะลูกค้า คันนี้ก็พามาอัปเดตนะคะ ก่อนลูกค้าเดินทางมารับกลับไปใช้งาน ขอบคุณพี่ๆจากจังหวัดมหาสารคามทุกๆท่านด้วยนะคะ มารับรถของเราก็ขอให้เดินทางกลับโดยปลอดภัย ไปทำงานในกิจการใด ๆนะคะ ขอให้มีงานหลั่งไหลเข้าหาลูกค้าเยอะๆ รับไปแล้วขนแต่สิ่งดีๆเข้าบ้าน มีโชคลาภเงินทอง มีเงินมีทองเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้เนาะ ถ้าอยากรับเพิ่มหรือญาติพี่น้องเห็นผลงาน อยากรับบ้างนะคะ แวะมาเลยค่ะที่อู่หรรษาค่ะ เรายินดีต้อนรับยินดีบริการดูแลนะคะ ดุจญาติมิตรของเราทุกๆคันเนาะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเอาไว้เจอกันใหม่โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ